จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เฮ้ย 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 เพื่อนนาเพื่อนนา อ่ะ อ่ะนอนโอ้ โอ้ อะไรเนี่ย ฮะ อะไร กินแล้วก็นอน โอ้ เอา นี่ตัวผู้เหรอเนี่ยยืนเยี่ยวอย่างเงี้ย อ๋อ อ๋อดูเขาเยี่ยวดิ อ๋อ อืม อ๋อยืนเยี่ยว อ๋อ ไม่ <laughs> อ๋อเขายืนเยี่ยวอย่างงี้เนาะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ดูสายป่านดิ ดูสายป่านดิ โอ้ย นอนซุกเลยเว้ยฮะ นอนซุกเลย <laughs> ฮะ เฮ้ย จะบอกว่าหนาวหรือจะบอกว่าขี้เกียจเนี่ยฮะสายป่าน สายป่านขี้เกียจหรือสายป่านหนาวเว้ยฮะบอกอาการไม่ถูกเลยเว้ยวันนี้ฮะ วันนี้บอกอาการไม่ถูกเลยเนาะ ขี้เกียจก็ขี้เกียจเด้อ หรืออากาศมันหนาวเนาะอาบแดดอยู่เด้ เนาะสายป่าน อาบแดดอยู่เด้จะหนาวอะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย